สวัสดีครับพบกับทางช่อง hackautospeed channel นะครับ วันนี้ก็ จะเอา ซีลนะครับ หรือที่เรียกว่าชุดซ่อมปั๊ม สองที นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของ อาร์ ซี ยี่ห้อ washi นะครับ อันนี้ผมก็แกะใส่กล่องแล้ว กล่องตัวนี้ผมก็เตรียมไว้สำหรับ การ เป็นกล่องเก็บอะไรของ อาร์ ซี โดยเฉพาะนะครับ อะไรจะเป็นอะไรเครื่อง นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า มีจะมีตัวซีล สองตัวนะครับ แล้วก็โอลิง โอลิงทั้งหมดสี่ตัว นะครับ แล้วก็ปะเก็น อีกหนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ washi นะครับ อ่า จะเป็นของ washi เขาผลิตเองนะครับ ตีตาของ washi เลยนะครับ ตีนตัวเล็กไม่น่าจะมีเบอร์นะครับ อ่า ยี่ห้อ washi นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบเป็นเกรดนะ ส่วนตัวผมจะใช้อยู่ สาม สามยี่ห้อ อ่ะ อ่ะ ให้เรียกว่าสามยี่ห้อแล้วกัน เอ้ย สามตัวแล้วกันนะครับ อ่า ก็คือแล้วแต่งบ อ่า พวก พวกซีลนะ พวกซีล พวกอันนี้ ผมจะใช้อยู่ สามยี่ห้อนะครับ สามยี่ห้อ หรือบางครั้งก็ ที่เขาขายเป็นชุดนะ เออ อันนี้พูด <laughs> ที่เขาขายเป็นชุด ผมจะมีอยู่ สามยี่ห้อนะครับ ก็คือ หนึ่งก็คือ ของแท้นะครับ สอง จะเป็นยี่ห้อ นิโก้นะครับ นิโกนี่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า สองยี่ห้อ ระหว่างแท้กับของไอ้ นิโก้ ผม ก็คือคุณภาพเท่ากันนะครับ ก็คือ ก็คือเทียบแท้ได้เลยนะครับ เรียกว่าแท้ก็ได้ เพราะว่าผมดู อ่า เขาเรียกอะไร ยี่ห้อ ก็ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนยี่ห้อ washi เนี่ย ตัวนี้จะเป็น เกรดรองแท้นะครับ อ่า เพราะว่าก็เคยใช้มา ทั้งชุดซ่อมปั๊มนะ ก็ใช้งานได้ ใช้งานถือว่าใช้งานโอเคเลย แต่ที่ว่าต้องติก็คือ พวกซีลพวกอันเนี้ย รอยตัดรอยอะไรเขาเนี่ย มันจะสู้ของนิโก้หรือของแท้ไม่ค่อยได้นะครับ ความเนียนเนี่ย เนี่ย ถ้าดูตัวเล็กเนี่ยจะชัดเลย ถ้าเขาเป็นของแท้เนี่ย ก็คือรอยตัดรอยอะไรเขาเนี่ย เนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นของแท้จะ เขาจะมีความคมมากกว่านะครับ <coughs> ถามว่าตัวนี้สามารถใช้งานได้ไหม สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ ถ้า มีงบเพิ่มอีกประมาณ สามสิบ บาท ไปซื้อของ ยี่ห้อ นิโก้จะดีกว่านะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยว อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นซีลของ ยี่ห้อไอ้ นก ไม่รู้ K K O K นะครับ แต่ว่า ส่วนตัวผมจะเรียกว่ายี่ห้อนก อ่ะ เดี๋ยวหาซีลพวกตัวเล็กๆเนี่ย ยี่ห้อ นี้ก็ ถือว่าใช้งานโอเคนะครับ เดี๋ยวนะพอดีจะหาตัวที่มันซีลตัวเล็กๆเนี่ย ให้ดูความความไอความเนียนนะครับ เนี่ยถ้าซีลยี่ห้อดีๆอย่างเงี้ย ก็คือ รอยตรงรอยตัดอ่ะ ของเขาจะคมมากนะครับ มันจะไม่เหลือเศษเล็กๆน้อยๆอะไรออกมานะครับ เนี่ยให้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้เป็นซีลเครื่องของ อาร์ ซี นะครับ อ่ะนี่เป็นเบอร์ เบอร์ซีลนะครับ อาร์ ซี ร้อย อาร์ ซี ร้อยสิบ akila ร้อยสิบ เนี่ยจะใช้ตัวเดียวกันนะครับ <coughs> ถ้าใครอยาก ไม่ชอบยี่ห้อนี้นะครับ แต่ จะมียี่ห้ออีกตัวหนึ่งที่เป็นยี่ห้อของแท้ก็คือจะเป็น เอ็น โอ เค นะครับ ยี่ห้อนั้นผมเรียกว่ายี่ห้อน็อก <laughs> นะครับ ถ้าเรียกผิดเรื่องไงก็ขออภัยด้วย <coughs> ตัวนี้ก็ลูกปืนลูกจัดนะครับ ข้องอ ตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นน้ำยากันคายนะครับ <coughs> น้ำยากันคายเอามาใช้ ตัวนี้เอามาใช้อะไรนะครับ ตัวนี้ผมเอามาทาซีลนะครับ อ่ะ เอาตัวไหน อ่ะ แบบนึงนะครับ ก็คือ เนี่ย วิธี ประกอบนะครับ อ่ะ เกียร์ฮาร์ด เกียร์ อ่ะ วิธีประกอบนะครับ เวลาเราประกอบซีลเนี่ย พวกซีลเนี่ย ทุกตัวนะครับ เขาจะใช้อยู่ น้ำยาที่ใช้จะมีอยู่สองอย่างนะครับ หนึ่ง นะครับ น้ำยากันคายเนี่ย เขาจะทารอบนอกนะครับ ตรงขอบนอกนะครับ ส่วนขอบในเขาจะใช้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ ในการทา น้ำยากันคายเนี่ยก็จะมีหลายเบอร์ตั้งแต่ แรงเขาเรียกว่าอะไร low medium hard อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า มี low medium hard ประมาณนี้ อ่า ถ้า ถ้าใครเคยอ่านคู่มือจะเห็นนะครับ เขาจะใช้ เบอร์ ไอ้ medium นะครับ ก็คือเบอร์กลางนะครับ ขนาดกลางไม่ได้รับแรงอะไรมากมาย นะครับ เพราะเวลาประกอบเข้าไปแล้ว ตัวน้ำยากันคายเนี่ย เวลาเขาเซตตัวแล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกาวนะครับ อ่า หรือพูดง่ายๆก็ อารมณ์เป็นปะเก็นนะครับ ช่วย ช่วยให้ยึดเกาะดีขึ้น ลดอาการ ไอตัวซีลเนี่ย หลุดออกออก หลุดออกมาง่ายขึ้นนะครับ ก็คือ ไม่ควรไอ ผมเห็นบางคนเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเขาจะใช้เป็น กาวปะเก็น กาวทีบอลนะ ตัวนั้นก็ อยากใช้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ระวังระวังหน่อย เพราะว่าถ้าทาเยอะมากเกินไปเนี่ย มันหลุดเข้าไปข้างในอ่ะ บางทีมัน ซีลอ่ะส่วนมากมันจะอยู่ ใกล้กับระบบที่ พูดง่ายคือมันใกล้ลูกปืนนะครับ เวลาเข้าไปติด เข้าไปหรือเข้าไปในห้องเครื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้รถเสียหายได้โดยเฉพาะ ซีลข้างข้อนะครับพวกคนสำหรับคนที่ใช้กาวประเก็นนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ยี่ห้อนี้ผม ตัวนี้ก็ โอเคพอใช้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา เท่าไหร่ซื้อมานานแล้ว ตัวนี้ประมาณห้าสิบบาทนะครับ แต่มีอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ผมกลัวผมทำลืมหาย ผมเลยเอามาเก็บไว้ แต่เวลาใช้ผมใช้ อีกตัวหนึ่งตัวนั้นผมซื้อมา หลอดขนาดเท่ากันประมาณ สองร้อยกว่าบาทนะครับ ใช้มาตอนนี้ ประมาณแปดปีอะ ไม่น่าไม่น่าถึงประมาณ ประมาณหกปีนะครับ ยังใช้ไม่หมด นะครับ ส่วนมากผมจะมาใช้ทาซีลทาพวกน็อตเครื่องนะครับ เดี๋ยวหาตัวอย่างให้ดู อ่ะนี่ มันไม่ค่อยโฟกัส อ่า เดี๋ยวนะครับ นะฮะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ บริเวณขอบเนี่ย ตัวนี้ผมใช้น้ำยากันคาย นะครับ ทาไว้ เพราะว่าเบ้าตัวนี้ของผมอ่ะ ก็คือถ้าพลิก ถ้าพลิกดุมล้อน่ะก็คือลูกปืนหลุดออกไปเลย อ่า เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับอันนี้ไม่หลุดแล้วนะครับ อ่า อ่าเขย่าไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเป็นตะกอนก็คือพลิกอีกด้านหนึ่งก็คือ ลูกปืนจะหลุดออกทันทีก็คือ ออกไปทางค่อนข้างหลวมแล้วนะครับก็คือยัดลูกปืนเนี่ยไม่ต้องเคาะก็คือ ดึงออกมาได้เลยพลิกพลิกล้ออีกด้านหนึ่งก็คือลูกปืนหลุดออกไปเลยนะครับ มา ถ้าชอบ ทริคเล็กน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่อง hackautospeed channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ